สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ ฝนตกลงมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองขุดเอาหน่อของ ต้น บอนกระดาษอันนี้นะคะ อันนี้ต้องถ่ายนอก นอกโรงเรือนนะคะถ้าไม่งั้นก็ จะมองเห็นไม่หมดนะคะนี่ค่ะ ต้นเขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ ใบยันหลังคาสแลมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือลูกเขานะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะลอง ลองงัดดูนะคะ ว่าง่ายหรือยากนะคะ เอือบ นี่ หลุดแล้วค่ะ อยากรู้ นี่ มันเป็นไข่ของเขานี่เองใช่ไหมเอ่ยใช่ ก็คือเป็นไข่ของเขานะคะ นี่ก็คือต้นบอนกระดาษนะคะเดี๋ยวจะชำใส่ กระถางเล็กไว้ก่อนนะคะแล้วก็เมื่อเขาติดรากได้ดีก็เดี๋ยวจะย้ายไปปลูกในสวนคุณตานะคะ เพื่อประดับสวนนะคะ อันนี้เราไม่ได้รื้อนะคะเราก็จะไม่เห็น เห็น ไข่ของเขานะคะ ก็จะต้องใช้แขะเอาแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราขุด รื้อ ต้นแม่ของเขาก็จะช้ำนะคะก็อยากจะให้เห็นสวยๆแบบนี้ไปก่อน เราก็จะใช้ขุด ใช้แขะเอาแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ ก็ได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะอุ้ย โอ้ย ตายจริง ไข่เขาอยู่ข้างล่างขาดนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็น บอนที่บอนกระดาษเหมือนกันนะคะก็คือที่บ้านไร่วังพยอมได้รื้อในครั้งแรกตอนก่อนนู้นนะคะ ก็ได้ ไข่เขามานะคะ ก็ เดี๋ยวจะแยกลงกระถางใหม่หมดนะคะไปดูกันค่ะ อันนี้เราก็จะเอาลง ในกระถางหกนิ้วไว้ก่อนนะคะ ก็ตามสภาพต้นนะคะ ถ้าต้นใหญ่เราก็จะใส่กระถางใหญ่ต้นเล็กยังเล็กอยู่เราก็จะใส่กระถางที่ต้องรอเวลาเปลี่ยน ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้ก็คงจะไม่เปลี่ยนนะคะก็คงจะใส่ไว้เพื่ออนุบาลเขาก่อนนะคะ ให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนะคะแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะไปลงในสวนคุณตานะคะ เพื่อเอาไว้ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาชมก็ได้เห็นความสวยงามนะคะ ไว้ถ่ายรูปโชว์คู่ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เดี๋ยวต้นนี้ลงนะคะ ก็คือรากเขาที่อยู่ในกระถาง ที่เราเพาะ ไข่เขาไว้นะคะก็คือ รากเขาก็จะยาวนะคะ ก็คือ บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ดูเขาตั้งแต่แรกนะคะเขาก็เลยสูงนะคะเพราะอยู่ในรวมกลุ่มกันกับไม้ต้นอื่นนะคะเขาก็ต้อง รีบ ดันตัวเองให้เพื่อให้เขาสูงขึ้นมาเพื่อให้ได้อากาศนะคะส่วนต้นนี้เราปล่อยเลยนะคะเขาก็จะเลยเตี้ยนะคะ คือเขาได้รับอากาศเต็มที่ ส่วนอันนี้เขาไม่ค่อยได้รับอากาศเต็มที่นะคะ ส่วนกระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะต้นสูงมากเลยนะคะยาวมากเลยนะคะเพราะว่า อย่างว่านะคะคือ อยู่ในที่ร่ม นี่ รากเขาก็ตรึมเลยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะ แหวกออกนะคะแต่ละแต่ละไข่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นยาวมากเลยนะคะอันนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปปลูกในสวนคุณตานะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะรับไปเลี้ยงก็ ทักถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับบอนกระดาษนะคะ ยังมีพอให้แบ่งปันนะคะแต่มีไม่มากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่นิยมกันแล้วนะคะก็คือ มีแค่แบ่งปันกันคนละต้นสองต้น ในราคาที่ไม่ใช่ ร้ายแรงเหมือนเมื่อก่อนนะคะถึงจะไม่ด่างแต่ก็ร้ายแรงเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ บอนราคา ไปถึงดาวอังคารเลยนะคะ ก็ เรียกว่าราคาสูงพอสมควร แต่ในช่วงนี้ บอนก็ราคาลงมาแล้วนะคะ ก็ แต่ละชนิดก็ ไปตามกาลเวลานะคะ ส่วนอย่างนี้ก็ยังมีคนที่ยังถามหาอยู่นะคะ ก็คือคนที่เขาไม่ลงทุนมากมายนะคะ เขาก็ยัง เลี้ยงดูได้อยู่นะคะ เพื่อไปจัดสวน ทำในตามรีสอร์ทหรือสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะ ก็จะมีคน ที่ยัง ปลูกยัง หากันอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่ของเขาไข่ไม่ใหญ่มากนะคะ ต้นไม้ปลูกไว้ กินไม่ได้แต่ก็ยังชื่นใจนะคะ ที่ได้เห็นการเจริญเติบโตของเขาไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนเลี้ยงต้นไม้ก็อยากให้ต้นไม้ นี้เจริญเติบโตแข็งแรงสวยงาม คนปลูกก็ชื่นใจนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้หนึ่งต้น อันนี้ไข่เขาใหญ่มากเลยนะคะ เพิ่งจะแทงหน่อแต่ไข่เขาลูกใหญ่มากเลยนะคะ เท่านิ้วโป้งมือเลยนะคะ สุดยอดมาก เดี๋ยวเขาจะต้องเติบโตมามีเง่าที่ใหญ่แน่ๆเลย มีลำต้นที่สมบูรณ์มากเพราะไข่เขาใหญ่นะคะ แต่บอนประเภทนี้มีทั้งไข่แล้วก็มีทั้งไหลนะคะ ถ้า ถ้า จำไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน่อเล็กนิดเดียวแต่ไข่เขาใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ชำบอนกระดาษยักษ์เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้ สิบ สิบเอ็ดต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แขะมาจาก ต้นแม่เลยนะคะ แล้วก็มีเพาะไข่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็แบ่งปันไปให้เพื่อนนะคะ ที่ร้าน ศิวนาถนะคะ หนึ่งต้นนะคะ วันนี้บาลังพยอมก็ มา นำไข่บอนที่เขาแตกหน่อขึ้นมานะคะ ลงชำใน กระถางนะคะในกระถางหกนิ้ว มีอันนี้นะคะกระถางไม่พอ ความขยันน้อยนะคะ ไม่ลุกไปเอาที่ ในตัว ลงเก็บนะคะก็เลยต้องใส่แก้วนะคะ ก็ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะมาดูมาชำกันอย่างง่ายๆบอนกระดาษ ถึงในเวลานี้จะไม่มีราคาค่างวดอะไรนะคะแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจนะคะปลูกไว้แล้วสวยงาม สดชื่นแปลกตา ก็คนที่ไม่เคยพบเห็นก็จะได้พบเห็นกันนะคะ แล้วจะฝากบอกอีกนิดนะคะถ้าใครดูถึงท้ายคลิปนะคะการแบ่งปันนี้ ไม่ใช่ว่า โยม ขอแบ่งปัน เพื่อไปบูรณะวัดสัก สองสามกระถางอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้รู้เท่าทันกันหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ